ครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง
<laughs>
ที่นี่สถานีบ้านโป่ง
นั่นนะฮะ
ชานชาลาจะอยู่ด้านขวาของขบวนรถและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ
ผมมันเล็กไปอ่ะ
ท่านผู้โดยสารโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 252 ต้นทางจากสถานี Prachuap Khiri Khan สุดปลายทางสถานี Thon Buri ค่ะ ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจได้รับอันตรายร้ายแรงได้ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางหนองปลาดุก สถานีคลองบางตาล สถานีโพรงมะเดื่อเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่าน